สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ แบบที่เลือกดูตามลัคนาตามราศีหรือว่าตามดาวจันทร์ของตัวคุณนั่นเองนะคะ <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอ่ะที่รู้ดาวจันทร์ของตัวเองอ่ะแนะนำให้ดูดาวจันทร์นะจะจะแม่นกว่านะคะ หรือบางคนถ้ารู้ดาวศุกร์ด้วยว่าราศีอะไรที่มันอยู่ในตำแหน่งดาวศุกร์อ่ะก็สามารถดูอันนั้นได้ ถ้าใครมีชาร์ตวันเกิดอ่ะเปิดขึ้นมาดูตรงที่เขียนว่า moon นะคะ M O O N อ่ะ moon sign ตรงนั้นน่ะมีราศีอะไรอยู่ให้ไปฟังราศีนั้นนะคะ หรืออ่าใครที่มีชาร์ตวันเกิดใช่ไหมแล้วคำว่า Venus นะคะหรือว่าดาวศุกร์อ่ะเออมีราศีอะไรอยู่ในตำแหน่งนั้นก็ให้ฟังอันนั้นก็ได้อาจจะอาจจะแม่นกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างดาวศุกร์กับดาวจันทร์อาจจะแม่นกว่าแต่ถ้าใครไม่ทราบฟังลัคนาปกติก็ได้นะคะหรือว่าฟังราศีก็ได้นะคะ ขอย้อนเริ่มเลยกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มังกรมาดูกันว่าคนในใจคนเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้นะคะ เขาอยากบอกว่าเขาอะพยายามที่จะให้กำลังใจคุณเสมอเลยนะแล้วก็อยากจะเหมือนกับ พูดให้คุณรู้สึกดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องภาพลักษณ์รูปลักษณ์หน้าตาหรือกำลังใจใดๆที่เขาสามารถ support คุณได้อะทางความรู้สึกทาง energy อะไรเงี้ยเขาอยากจะให้กำลังใจคุณตลอดเลยไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะพบเจอกับเรื่องอะไรอยู่ก็ตามอะไรเงี้ยนะคะ <coughs> แล้วก็มันมีหลายๆเรื่องเลยที่ เขาอะอยากพูดอยากคุยกับคุณเป็นการแบบเจอหน้าแล้วพูดแล้วก็คุยกันแล้วก็ บางเรื่องอะที่เคยคุยไปแล้วแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะอยากอธิบายเพิ่มหรือตัวคุณเองมีคำถามอะอยากที่จะถามเขาให้เคลียร์อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเอออยากอยากที่จะให้มีโอกาสได้พูดคุยกันเพื่อที่จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เขามี มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะคิดหรือว่ารู้สึกยังไงอ่ะเขาพร้อมที่จะรับฟังยินดีที่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อให้คุณได้เหมือนกับ พูดออกมาระบายออกมาหรือว่าไม่ต้องเกรงหรือว่ากังวลว่าเขาจะมองคุณไม่ดีหรือว่ารู้สึกยังไงถ้าคุณแบบเล่าปัญหาหรือว่าเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เขายังอยาก บอกคุณอีกว่า คุณ ไม่ใช่บอกอะเป็นการถาม ว่า คุณคุยกับคนอื่นไหมหรือว่าคุณติดต่อกับคนอื่นหรือเปล่าแบบยังคุยกับแฟนเก่าไหมติดต่อกับแฟนเก่าอยู่หรือเปล่าเพราะเขาสงสัยเรื่องนี้แล้วก็เขาอยากให้คุณพูดความจริงกับเขา ประมาณนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณในวันนี้นะคะมังกร โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะ กลุ่มคนในใจคุณวันนี้เขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้าง เขาอยากบอกว่าสำหรับเขาแล้วอ่ะคุณ perfect มาก ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาน้ำเสียง หน้าที่การงานที่คุณทำความเป็นตัวคุณทุกอย่างอ่ะ เขาชอบมากแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แล้วก็ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครอะไรเงี้ย เขาเคยคิดนะว่าวันหนึ่งอ่ะ ถ้าไม่มีคุณอ่ะ เขาจะอยู่ยังไง แบบเขาจะคุยกับใคร เขาจะ เขาจะใช้ชีวิตของเขาอ่ะ อยู่ต่อไปยังไงอะไรเงี้ย เขานึกภาพชีวิตที่มันไม่มีคุณไม่ออก เออ แล้วก็ เขาหวังว่าถ้าสมมติมันเกิดปัญหาขึ้น หรือว่าเกิดเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ขอให้คุณแบบ อยู่ได้ไหม อย่าวิ่งหนี อย่าเดินหนี อย่าเงียบหาย อย่าบอกลา อย่าเซ y กู๊ดบายกันอะไรเงี้ย ขอให้คุณอยู่ในชีวิตเขาต่อไปได้ไหม ไม่ว่าเราจะทะเลาะกันหรือเราจะไม่เข้าใจกันในบางวันอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาไม่อยากให้คุณหายไป แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่าบางครั้งอ่ะ ที่เขาเงียบ มันเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไร หรือ เขาไม่รู้ว่าถ้าเขาพูดออกมาแล้วอ่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึก ยังไง คุณจะมองเขายังไง เขา เขาไม่อยากพูดหรือว่าทำอะไรที่มันจะทำลายความสัมพันธ์นี้อะค่ะ อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณในวันนี้นะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะคะ มีน คนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณในวันนี้ เขาอยากบอกว่าเขารู้สึกประหม่า มากๆ รู้สึกว่า ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ ต่อให้เขาจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เขารู้จักตัวเองดีนะ นู่นนี่ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเขารู้สึกไงกับคุณ แต่เวลาเขาอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่า <tsk> พูดอันนี้ก็พูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ย เวลาเห็นข้อความจะตอบข้อความก็แบบต้องคิดแล้วคิดอีก รู้สึกกังวล รู้สึกประหม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นประหม่าในทางที่ดีนะ เออ เขา เขารู้สึกว่า ตอนแรกเขาก็ ชอบคุณแหละ เขาก็เปิดใจ แล้วบางทีเขาก็รู้สึกว่า เออ หรือว่าเขายังไม่พร้อมที่จะจริงจังมากไปกว่านี้ ค่อยๆเป็นค่อยไปได้ไหม สักพักเขาก็รู้สึกว่า ไม่เอา ไม่อยากค่อยเป็นค่อยไปแล้ว เพราะว่าคุณน่ะ คุณตรงใจเขามาก และลึกๆเขากลัวว่าถ้าเขาทำอะไรชักช้า เขาจะเสียคุณไป แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้ว่าถ้าคนเราอ่ะ มันเร่งรีบมากเกินไปอ่ะ มันก็จะทำลายความสัมพันธ์ได้อะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยเหมือนกับ ตอนนี้เขาก็ไม่รู้แล้วว่าเขา ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกสับสน ว่าจริงๆเขารักคุณแค่นี้ หรือเขารักคุณแค่นี้แล้ว อะไรเงี้ย คือ เขาอยากบอกให้รู้ว่าไม่ ไม่ต้องสับสนตามเขานะ อะไรเงี้ย เพราะ เขาก็ จริงใจแล้วก็จริงจังกับคุณแหละ แต่ว่า บางทีมันก็แบบ คนทำอะไรไม่ถูกอ่ะ เออ ประมาณนั้น แล้วก็ ต่อให้เขาจะทำอะไรหรือว่าพูดอะไรที่มันเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่าเขาสับสับสน แต่ในความเป็นจริงอ่ะเขาอะรู้ดีที่สุดว่า เขามีใจให้คุณ แล้วคุณก็นั่งอยู่ในหัวใจเขา แล้วก็มันชัดเจนมากอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วเขาก็ยังอยากบอกอีกว่า <laughs> เขาอยาก มีอนาคตร่วมกันกับคุณนะ ถ้า ไม่เคยมั่นใจเรื่องของการแบบจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานดีว่าชีวิตนี้อะไรเงี้ย การได้เจอคุณได้คบกับคุณได้คุยกับคุณนะ มันก็ทำให้เขาเห็นว่าเออ เขาอยากแต่งงาน ถ้าชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะมีลูกอะหรือแบบมองแล้วว่าเออไม่น่าจะมีใครที่คู่ควรที่จะแบบแต่งงานด้วยแล้วมีลูกนู่นนี่ เขาก็รู้สึกว่าคุณทำให้เขารู้สึกว่า เขาน่าจะถึงเวลาที่เขาอยากอยากแบบจริงจังแล้วคิดเรื่องวางแผนอนาคตเรื่องของการมีลูก การแต่งงาน การสร้างความมั่นคงในชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความ ความเป็นตัวคุณอะ ทำให้ คุณได้ใจเขาไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือเขาพยายามที่จะบอกคุณว่า บางครั้งคุณก็ดูเปิดเผย ดูสดใสร่าเริง ดูน่ารัก บางครั้งคุณก็ดู น่าค้นหา บางครั้งเขาก็อ่านใจคุณไม่ออก เขาก็เดานิสัย เดาความคิดคุณไม่ออกแล้วว่า เอ้ย คุณจะพูดอะไร คุณจะทำอะไร คุณจะเลือกสั่งอาหารอันนี้ไหม หรือเขาจะ หรือคุณจะแบบเวลาเขาชวนคุณไปทำนั่นทำนี่อ่ะ คุณจะ say no หรือคุณจะ say yes อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าหลายๆอย่างที่มัน mix แล้วมันรวมมาเป็นตัวคุณน่ะ มัน มัน มันทำให้แบบ หัวใจเขามันอยู่ที่คุณ เออ ประมาณเนี้ย คือได้ใจเขาไปเต็มๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษนะคะ เมษ เขา เขาอยากบอกคุณว่าคุณดูดีขึ้นนะ สวยขึ้น หล่อขึ้น เขาไม่สนใจหรอกว่าคุณจะ คุณจะ คุยกับใครหรือเดทกับใครอยู่ เมื่อถึงเวลา เขาจะแสดงตัว หรือ เขาจะมาจีบคุณแข่งกับคนที่คุณคุยหรือว่าเดทอยู่ เขา เขา เขาไม่สนใจหรอกว่าคนคนนั้นจะเป็นใครอะไรเงี้ย เขา เขารู้สึกว่าเขาดีกว่า เออ เขาดีกว่า แล้วก็เขารู้วิธีเอาชนะใจคุณ เขารู้วิธีที่จะพูดที่จะทำนู่นนี่นั่น เพื่อ ที่จะแบบชนะคู่แข่ง แล้วก็เอาชนะใจคุณได้ด้วยอะไรเงี้ย เขาอยากบอกอีกว่าเขา จริงๆเขาก็รู้สึก มันไม่ใช่คำว่ารู้สึกผิด แต่มันคือเขาอยากขอโทษ กับสิ่งที่ผ่านมาทุกเรื่องเลย แล้วก็ มันเป็นการจะบอกว่าขอโทษไม่จริงใจก็ไม่เชิง แต่มันเป็นขอโทษแบบ ในเชิง เขาอยากขอโทษแบบเขารู้จักคุณดี เขารู้ดี เขารู้ดีประมาณเนี้ย ไม่เชิงว่าอยากเอาชนะ แต่แบบเขารู้จักคุณดี แล้วก็ขอโทษแล้วกันกับสิ่งที่ผ่านมาประมาณเนี้ยค่ะ เออ แล้วเขายังอยากบอกอีกว่าในชีวิตเขาอ่ะ มันมีไม่กี่คนหรอกที่เขาสนใจ คุณเป็นหนึ่งในนั้น แล้วคุณ special เขาก็เลยสนใจ เขา ไม่คิดว่าเขาจะเลือกคนอื่น ไม่คิดว่าเขาจะแบบมองหาคนอื่นนู่นนี่ เขาเลือกคุณ แล้วไม่ว่าคุณจะอยากไปเลือกใครนู่นนี่ เขาจะไม่ยอม เขาจะไม่ปล่อย เพราะว่า เขาเลือกคุณ และเขารู้ว่าคุณจะต้องเลือกเขาในวันที่เขาเลือกคุณ ตัวเขาอยากบอกอีกว่า เขาหึงหวงคุณได้นะ แต่เขาไม่อยากให้คุณหึงหวงเขา ถ้าเขาอยากอยู่ เขารู้ว่าเขาทำยังไงที่จะอยู่ในชีวิตคุณได้ แต่ในวันหนึ่งถ้าเขาอยากจะไป อาจจะไปแบบมีอิสระกับเพื่อน หรืออาจจะแบบขอเงียบจากความสัมพันธ์ไปหรืออะไรเงี้ย เขารู้ว่าเขาสามารถทำแบบนั้นได้ แล้วเขาก็ฝากบอกคุณว่า ก็ปล่อยให้เขาได้ใช้เวลาได้ใช้อิสระของเขา แบบอย่ามา control อย่าจู้จี้จุกจิกอย่ามาขี้หึงอะไรประมาณนี้ค่ะ หมด นี่คือสิ่งที่คนคนนี้อยากพูด เคไม่รู้ energy ใคร แต่ว่าเขาอยากบอกอยากพูดกับคุณแบบนี้นะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเมื่อที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะ พฤษภคนในใจคุณวันนี้เขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้าง เขาอยากบอกคุณว่า you are mine คุณเป็นของเขานะ ดังนั้นน่ะ จะไป flirt จะไปคุยกับคนอื่น เล่นหูเล่นตาโปรยเสน่ห์อย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่น่ารัก อย่าทำแบบนั้น เพราะว่าคุณเป็นของเขานะ เขาอยากให้คุณโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินในตอนนี้ ไม่ต้องคิดมากเรื่องเขา ตัวเขาเองเขาก็โฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินเหมือนกัน แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าเขาจะมีใครนู่นนี่ เขาจริงใจจริงจังแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณมาก เพื่อที่เราจะได้มี financial stable อ่ะ หมายถึงว่า ถ้าทั้งสองคนไม่มีปัญหาเรื่องเงิน เราจะไม่มีปัญหากันในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มันจะง่ายขึ้น เออ เขายังอยากบอกอีกว่า คุณน่ะ ดูสวยขึ้นหล่อขึ้น แล้วมันทำให้คุณดึงดูดความสนใจ ดึงดูดสายตา คุณมีออร่าที่มันดึงดูด มีเสน่ห์ เออ มีเสน่ห์ทำให้คนน่ะสนใจคุณเยอะมากเลยอะไรเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่าจากที่เขาเป็นคนที่ไม่ใช่คนขี้หึงขี้หวง เขารู้สึกว่าเขาหึง <laughs> เขารู้สึกว่าเขาหึงเขาหวงคุณ แล้วก็ ถ้าคุณสองคนเคยทะเลาะหรือ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน แล้วพยายามที่จะปรับความเข้าใจหรือปรับนิสัยจูนให้มันเข้ากันอะไรเงี้ย เขาบอกว่าเวลาจะช่วยได้ในเรื่องนี้ การที่เราทะเลาะกันหรือมีปัญหากันไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยมือกัน เขาอยากบอกอีกว่า บางเรื่องที่เราทะเลาะกันน่ะ มันทำให้เรารักกันมากขึ้น หรือทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอก อยากพูดกับคุณในวันนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุน มิถุนคนในใจคุณเขาอยากจะบอกกับคุณว่า เขาไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อมในเรื่องของอารมณ์ นะคะ ไม่ว่าเขาครอบครัวเขาจะอยู่ด้วยกันหรือแยกทางก็ตาม แต่มันมีเรื่องของการแบบ emotional support เออ มีปัญหาเรื่องนั้น คราวนี้เขาอยากบอกว่า มันทำให้คือปมจากความสัมพันธ์ในครอบครัวทำให้เขาไม่เข้าใจ ในบางเรื่อง เวลาที่คุณ take care เขาหรือไม่ take care เขา มัน มันทำให้ คือมันมีผลกับความสัมพันธ์นี้อะค่ะ อืม มันมีนิสัยบางอย่างของเขาที่เขารู้ว่ามันไม่ถูกใจคุณ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง emotion นี่แหละ เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์นี่แหละ เออ แต่ไม่รู้ว่าอะไร เออ นะคะ เขา เขาอยากบอกว่า เออ เขามีปัญหามาจากที่บ้าน มันไม่ได้แก้ได้ภายในวันสองวัน เดือนสองเดือนหรือปีสองปี คือมันปัญหานั้นอยู่กับเขามาทั้งชีวิต ดังนั้นก็ ให้โอกาสเขานิดนึง ให้เวลาเขาหน่อย ให้เขาได้จัดการกับสิ่งนี้อะไรเงี้ย เขายังอยากบอกอีกว่าอะไรที่ผ่านมาแล้วอ่ะ ขอให้ปล่อยผ่านไปได้ไหม อย่าไปรื้อมันขึ้นมา อย่าเอามาพูดอีก อย่าเก็บมาใส่ใจ เขาไม่อยากพูดถึงเรื่องในอดีตที่มันจะทำให้เราสองคนแบบไม่มีความสุข แล้วก็ทะเลาะกันอะไรเงี้ย ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอีกแล้ว แล้วก็เขาฝากบอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาเร็วๆนี้นะ แบบจะโทรมาทักมาส่งข้อความมา มาเจอมาหา นะคะ เร็วๆนี้เลย เร็วๆนี้แบบคำว่า soon อะ soon คือเนี่ย ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงอย่างมาก สามวัน เจ็ดวันอะไรเงี้ย เออ อย่าง อย่างมากด้วยนะ เออ ถ้าเร็วสุดก็นี่แหละ นาที สองนาที ภายในวันนี้อะไรเงี้ย เออ โห ไพ่แบบ Mother Wound Father Wound ขึ้นมาครบเลย คนคนนี้เขาฝากบอกคุณว่า ไอ้ปัญหามาจากครอบครัว มันเป็นปัญหาจริงๆนะ แล้วมันก็ มันเป็นปมในใจเขา เขา เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากจะมาขอร้องให้คุณเข้าใจเขาหรอก แต่ว่า มันก็เป็นปัญหาจริง แล้วมันก็เป็นความจริงที่อาจจะต้องยอมรับให้ได้อะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าตัวคุณเอง คุณก็มี ปัญหาบางอย่างในใจคุณเหมือนกัน ดังนั้นน่ะ เราสองคนจำเป็นที่จะต้องแก้สิ่งเหล่านี้นะ อะไรเงี้ย เพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไปด้วยกัน อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณในวันนี้นะคะ ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ กรกฎ ไอ้ เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณนะ I miss you I wish อืม เขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็ มัน มัน มันมีสองแบบ แบบแรกคือเขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้กับเขาด้วย ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ไหน เออ แต่ว่าคิดถึงคุณนะ แล้วก็อยากให้คุณน่ะอยู่ตรงนี้กับเขาด้วย อันนี้อย่างแรก อย่างที่สอง เขา เขา เขาบอกว่าคิดถึงคุณนะ แล้วก็เหมือนกับ ถ้าก่อนหน้าเนี้ย คุณกับเขามีเรื่องไม่สบายใจ หรือว่าคุยกันแล้วมันไม่เข้าใจอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เออ ไม่น่าพูดแบบนั้นเลย ไม่น่าทะเลาะกันเลย เพราะหลังจากที่ เหมือนกับพอคุยกันไม่เข้าใจหรือว่าทะเลาะกันแล้วมันต้องแยกกันเลยอะทำให้ไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ยอาจจะด้วยเพราะเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่มันทำให้ไม่ได้เจอกัน แล้วพอไม่ได้เจอกันมันก็คิดถึงคราวนี้คนเราแบบเหมือนตอนอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะพอแยกกันก็คิดถึง อืม เขาอยากบอกอีกว่า ในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณหรือไม่ได้เจอคุณอ่ะมันทำให้เขาคิดได้มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาได้ทบทวนตัวเองว่า ถ้าเขาได้เจอคุณอีกครั้งหรือถ้าเขาได้อยู่กับคุณอ่ะ เขาจะพูดอะไรเขาจะทำอะไรเขาควรจะน่ารักกับคุณยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> สำหรับเขาเขามองว่าคุณคือ ตามไพ่อะมันเขียนว่า Twinflame เลยนะ <coughs> คุณคือคนที่เขาตามหามาตลอดชีวิต แบบ เขารู้สึกว่าเขาเจอแล้วคนที่เขาอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมด้วยคนที่เป็นเหมือนแบบ the other half เป็นเหมือนอีกครึ่งหนึ่งของเขา เป็นคนที่เขาอยากจะ อยู่ด้วยไปตลอดอยากใช้เวลาด้วยอยากกินข้าวด้วยอยาก ดูหนังอยากเล่นเกมอยากแบบใช้เวลาด้วยอะค่ะอืม เป็น เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาในชีวิตเขาเขาเจอคนที่หวังผลประโยชน์คนที่เล่นไมค์เกมคนที่นู่นนี่นะเขาเขาเจอมาทุกรูปแบบ พอเขามาเจอคุณนะเขาถึงได้รู้ว่า คุณแตกต่างคุณไม่เหมือนคนที่ผ่านมาเลย เลยยิ่งเขาได้รู้จักคุณเขาก็ยิ่งแบบรู้สึกกับคุณมากขึ้นยิ่งรักคุณมากขึ้นยิ่งชอบคุณมากขึ้น ยิ่งอยากใช้เวลากับคุณมากขึ้นอืมนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณนะคะโอเคไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์ สิงห์คนในใจคุณวันนี้เขาอยากบอกอยากพูดอะไรกับคุณคะ เขาอยากบอกว่าคืออีโก้เขามันสูง ต่อให้เขาจะบอกว่าเขาไม่ค่อยแคร์เขาไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่เขาไม่พูดหรือแบบเขาไม่แสดงออกเลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณน่ะคือจริงๆมันก็เป็นแค่ acting มันเป็นแค่หน้ากากที่เขาก็โชว์ให้คุณเห็นแบบนั้นเฉยๆแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาแคร์นะเขามีใจให้ เขาอยากบอกอีกว่าการที่จะให้เขายอม สละโสด ตัวเขาเองอ่ะเขาไม่คิดว่าเขาจะต้องแบบไป commit กับใครเพราะเขาคิดว่าเขาไม่พร้อมเขาก็เลยไม่คิดว่าเขาต้องมีแฟนหรือไป commit กับใครนู่นนี่แต่พอเขา เจอคุณแล้วในขณะเดียวกันเขาก็เปิดโอกาสให้คนอื่นด้วยอะไรเงี้ย อืม <laughs> เขาฝากบอกว่าเขากลับรู้สึกแย่ ทั้งที่เขาโสดนะแล้วเขาคุยกับคนอื่นน่ะที่ไม่ใช่คุณน่ะเออเขากลับรู้สึกว่าเออทำไมเขากำลังทำผิดต่อคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขา question ว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกไงกับคุณ เขารักคุณแล้วหรือยังเขาชอบคุณหรอทำไมทำไมเวลาเขาไปแบบเดทคนอื่นหรือคุยกับคนอื่นเขาถึงรู้สึกว่า เขาไม่ควรทำอย่างนี้เลยเพราะว่าเขานึกถึงหน้าคุณนึกถึงคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับเขาแล้วอ่ะคุณเป็นคนที่เหมือนกับ เขาไม่คิดว่าเขาจะได้พบได้เจอในช่วงชีวิตตอนนี้ แล้วก็พอได้เจอมันเหมือนฝันที่เป็นจริง มันเหมือนแบบ เฮ้ย นี่เรื่องจริงเหรอ คนที่ คนที่น่ารักแบบคุณแล้วดีกับเขาขนาดเนี้ย คือ มีจริงเหรอ คนที่ เอาจริงนะตามหน้าไพ่อะมันแปลว่า คนที่หน้าตาดีขนาดเนี้ยจะมาชอบเราเหรอ เงี้ย คือเขา เขา เขาพูดกับคุณแบบนี้นะว่าแบบเขาคิดว่าคุณแบบดูดีมาก หน้าตาดีมากอะไรเงี้ย จะมาชอบคนแบบเขาเหรอ จะมา ตกหลุมรักคนแบบเขาได้ยังไงอะไรเงี้ย เขาอยากฝาก ฝากบอกคุณอีกว่าสำหรับบางคนนะที่แบบไม่คุยกับเขา สร้างกำแพง บล็อกเขา โกรธเขา งอนเขาอ่ะ เขาบอกว่าแบบ เขาคิดถึงคุณนะ อยากคุยด้วย ปลดบล็อกได้ไหม รับเป็นเพื่อนได้ไหม รับ follow ไอ จี ได้ไหม หรือแบบ unblock ได้ไหม เขาคิดถึงอยาก อยากคุยด้วยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณ <laughs> ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะ การคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ เขาอยากบอกว่าเขาเรื่องของคุณอะเขาไปปรึกษาคนที่เขาเชื่อใจหรือคนที่เขาสนิท เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตัวเองรู้สึกยังไง ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาหรือว่าจะตัดสินใจยังไงในเรื่องระหว่างคุณกับเขา เขาคิดเรื่องคุณเยอะมาก มันมีทั้งแบบคิดถึงคิดมากคิดกังวลแล้วก็คิดทบทวนนะคะ เขาคิดเรื่องคุณเยอะมาก แล้วก็ มองถึงขั้นว่าถ้าจะไปต่อ ถ้าจะพัฒนาต่อ มันจะเป็นไปในเวไหนได้บ้าง ทำยังไงมันถึงจะ work ทำยังไงถ้าคบหากันแล้วมันจะไม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดคิดเรื่องคุณเยอะมากนะคะ แล้วก็เขาอ่ะ เอาความเห็นของคนอื่นมาพิจารณาด้วย เอามาแบบ ทบทวนร่วมกัน มันเลยทำให้เขาแบบ คือเขาอยาก อยากให้การตัดสินใจครั้งเนี้ย มันออกมาดีที่สุด เคไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรวะ แต่ว่า เขา เขาฝากบอกว่า สิ่งที่คุณเคยพูดอ่ะ เขาไม่เคยลืมเลย สิ่งที่คุณเคยบอก เขาไม่เคยลืม แล้วเขาก็เหมือนกับ เขาจำได้ แล้วเขาก็ เขาก็คิดอยู่ แล้วเขาก็คิด คิดหนัก คิดมากด้วย แล้วเขากล้าพูดว่าในชีวิตเขาอ่ะ ไม่มีใคร ที่สามารถเอามาเปรียบเทียบกับคุณได้เลย เคไม่รู้ว่าในทางความรู้สึก ทางรูปลักษณ์ หรือว่าทางแบบจิตใจหรืออะไร แต่คือ มันเหมือนกับถ้าเขาตัดสินใจผิดพลาดในครั้งเนี้ย มันมีสองแบบ มันคือแบบชีวิตเขาจะพังกับ เขาจะเสียคุณไปตลอด อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากจะพูดกับคุณในวันนี้นะคะ ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลนะคะ ตุลคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณในวันนี้ เขาอยากเล่าเรื่องแผนอนาคตของเขาให้คุณฟัง ว่าเออเขาวางแผนแบบนี้แบบนี้นะ เขาแบบอยากมีอนาคตประมาณนี้ ถ้าวันหนึ่งเขามีลูกเขาอยากให้ลูกทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เออเขาวางแผนเรื่องลูกไว้แบบนี้แบบนี้ ส่วนตัวเขาเองเขาวางแผนเรื่องงานไว้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือเขาอยากอยากคุยอยากเล่าเรื่องของเขาให้คุณฟัง แล้วก็ เขาอยากให้คุณอยู่ ในชีวิตเขาต่อไปเพื่อ ดู แผนอนาคตเนี่ยว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้นะ อยากให้รอ รอดู รอดู รออยู่ รอเห็น มันไม่ใช่คำว่าสร้างอนาคตไปด้วยกัน แต่มันแบบ เราอยากให้เธออยู่อ่ะ เพื่อดูว่าเฮ้ยอนาคตที่เราวางแผนไว้มันจะเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้นะ ประมาณเนี้ยค่ะ แต่ไม่ใช่แบบ เราอยากให้เธอสร้างอนาคตกับเรานะ ไม่ใช่แบบนั้น แต่คืออยากให้รอดู รออยู่เพื่อเห็น ประมาณเนี้ยค่ะ เขาอยากบอกว่าคุณเป็นคนฉลาด คุณเก่งมากเลย คุณมีความสามารถเยอะมาก คุณทำอันนู้นก็ได้ ทำอันนี้ก็ได้ เขาก็เลยแบบชื่นชมนะคะ แล้วเขาก็อยากบอกอีกว่า คุณทำให้เขาได้รู้จักตัวเองในมุมที่ เขาไม่เคยค้นหามันมาก่อน ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฮ้ยตัวเองเป็นคนแบบนี้ หรือว่าชอบอะไรแบบนี้ แต่พอได้รู้จักคุณอะ คุณทำให้เขาได้เห็นอีกมุมนึง ได้เห็นอีกด้านนึงของตัวเองนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนโปรดของเขานะ เป็นคนที่ คุณเป็นคนโปรดของเขา เป็นคนที่เขาแบบ อยากโทรหาเวลาที่เขามีเวลา เวลาที่เขาว่าง เวลาที่เขาแบบไม่ต้องเครียดเรื่องอะไร เขาก็แบบคิดถึงคุณเป็นคนแรกเลย แล้วก็อยากโทรหา อยากเล่านั่นนี่ให้ฟัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกสบายใจมากๆที่ได้คุยหรือว่า ได้อยู่ด้วยนะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อกันเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะ พิจิกคนในใจคุณมีอะไรอยากจะบอก อยากจะพูดกับคุณในวันนี้บ้าง เขาอยากพูดกับคุณว่า ถ้าเขาอยากจะบอกความจริงอะไรบางอย่าง คุณจะเปิดใจรับฟังไหม จะฟังเขาโดยไม่ตัดสิน โดยไม่ไม่จัดเขา ไม่แบบ คิดลบกับเขา ไม่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ทำได้ไหม เออ ถ้าเขาจะพูดเรื่องบางเรื่องให้ฟัง คุณยินดีที่จะรับฟังหรือเปล่า เรื่องระหว่างคุณกับเขามันเกิดขึ้นใน ในเวลาที่มันแบบ ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ มันเป็นช่วงเวลาที่ มันมันเป็นคำพูดที่แบบเราน่าจะเจอกันเร็วกว่านี้ หรือเราน่าจะเจอกันแบบหลังจากนี้ หลังจากที่เราจบปัญหาแล้ว อะไรประมาณนี้ค่ะ เขาเขาบอกว่า it's not the right time ก็คือเหมือนกับไม่ใช่เวลาที่ที่เหมาะเลยที่เราสองคนจะมาคุยกันหรือมาเจอกันในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย เขา ไม่กล้าพูดหรอกว่าเขารักคุณหรืออะไร แต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากให้คุณรับรู้คือเขารู้สึกเจ็บปวด กับความสัมพันธ์นี้ รู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาอะ รู้สึกต่อคุณ มันมันมีบางเรื่องบางคำพูดหรือบางการกระทำอะ ที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่าคุณพูดหรือคุณทำอะแต่มันทำให้เขารู้สึกเจ็บ มาก เจ็บเลยอะแบบเจ็บ สิ่งหนึ่งที่ เขาอยากให้คุณรู้คือเขายัง มันเป็นมันแบ่งมันเป็นแปลได้สองแบบค่ะ คือ สิ่งที่แฟนเก่าเขาเคยทำมันมีผลกับ มุมมองหรือว่าความรู้สึกเขาที่มีต่อเรื่องของความรัก มันก็เลยมีผลกระทบกับ กับความสัมพันธ์ของเขาในปัจจุบัน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของเขากับคุณอะไรเงี้ย แต่คืออันนี้อันนี้เส้นเรื่องแรกนะ ไม่ใช่ว่าเขายังรักแฟนเก่าหรืออะไร แต่ว่าสิ่งที่แฟนเก่าเขาเคยพูดเคยทำอ่ะมันไม่ค่อยดี แล้วมันมีผลกับจิตใจเขา ส่งผลให้เขาอ่ะมีความคิดแบบนี้เป็นคนแบบนี้ในตอนนี้ตอนที่เจอคุณ กับเส้นเรื่องที่สองเขายังไม่ลืมคนเก่า ยังไม่ลืมแฟนเก่า มันก็เลยทำให้ not the right time ระหว่างคุณกับเขาอะมันเลยเหมือนกับ คือพอปัญหาของเขากับแฟนเก่ายังไม่จบ หรือ เขายังไม่ลืมแฟนเก่าอะไรเงี้ย มันเลยทำให้การสานสัมพันธ์มันไม่ราบรื่นนั่นเองนะคะ ระหว่างคุณกับเขา อืม โอเค ขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ ธนูคนในใจคุณเขามีอะไรอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณบ้างในวันนี้ เขาอยากบอกว่าคิดถึงคุณจังเลย รู้สึกว่าห้องมันกว้าง เตียงมันกว้าง เวลาที่คุณไม่อยู่ มันเหงาเงานิดนึง มันแบบ เออ มันเหมือนหน้าหนาวแล้วไม่มีเธออะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ you feel like home เขาอยากให้คุณรู้ว่าคุณน่ะ เป็นเหมือนบ้านสำหรับเขา มันเหมือนประโยคนั้นเลย home is where the heart is ก็คือหัวใจอยู่ที่ไหนอ่ะ ที่นั่นแหละคือบ้าน เขาคิดถึงคุณมากเลย แสดงว่าตอนนี้คุณอยู่ห่างกันเหรอ หรือไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างงี้ไหม เขา เขาอยากบอกคุณว่า คุณเหมือนบ้านสำหรับเขา คุณคือที่ที่อบอุ่น คุณ คุณคือที่ที่เขาสบายใจ คุณคือที่ที่เขาแบบ เหมือนหมอนน่ะ กอดแล้ว แล้วนอนหลับได้สนิทอะไรประมาณเนี้ย เออ you feel like home เขายังอยากบอกคุณอีกว่า สำหรับเขาแล้วอะ บอกรักมันก็คงไม่พอ เขาอยากบอกคุณว่า ถ้าคำว่าตลอดไปมันมีจริงอะ เขาก็อยากให้เรื่องของคุณกับเขาอะ เป็นคำว่า forever เป็นคำว่าตลอดไป หลายๆครั้ง เวลาที่คุณ กับเขามีปัญหากัน หรือว่าทะเลาะกัน หรือมีเรื่องไม่เข้าใจอะไรเงี้ย เขาร้องไห้ เขาอยากบอกอีกว่า เวลาที่เขารู้สึกรักคุณมากๆ หรือเวลาที่เขารู้สึกว่า คุณรักเขามากๆอะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาถูกรัก โดย โดยแบบการกระทำของคุณ คำพูดคุณอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เขาซึ้งใจ แล้วมันก็ทำให้เขาร้องไห้ เขาอยากบอกคุณอีกว่า หลายๆเรื่องที่ผ่านที่พบเจอมาด้วยกัน มันก็เป็นความทรงจำมีทั้งดีทั้งไม่ดีอะไรเงี้ย แต่แต่มันก็ทั้งหมดมันคือ มันคือ memory of love มันคือ our story เป็นเรื่องราวของคุณกับเขา ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเวลาเขานึกย้อนกลับไป มันทำให้เขามีน้ำตา มันทำให้เขาร้องไห้อะไรประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกอยากพูดกับคุณในวันนี้นะคะ แล้วก็ลึก ๆ เขาแอบหึงหวงคุณด้วยนะ เออ แบบแอบขี้หึงนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณในวันนี้นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย